จริงๆวิ่งแก๊สเนี่ยมันประหยัดกว่าน้ำมันได้ประมาณโลละบาทกว่าเท่ากับว่าผมประหยัดเงินไปประมาณ 250,000
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ maxxecu Thailand นะครับเราจะพามาพบกับรถรุ่นหนึ่งก็คือเป็น Toyota Vios อันนี้เป็น Gen 3นะอันนี้เป็นเจ้าของรถมานำเสนอนิดนึง
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือเราทำเป็น plug and play นะครับก็คือตอนนี้มีกล่องเดิมอยู่กล่องเดิมสตาร์ทได้ด้วยนะแล้วเราก็ทำเป็นชุดสายไฟมา ไปเสียบกับกล่องเดิมปลั๊กกล่องเดิมเนี่ยเอามาเสียบได้เลยแล้วก็มาเป็นกล่อง maxxecu RACE อันนี้เป็นรุ่น Race สาเหตุที่เป็นต้องเป็นรุ่น Race เพราะว่าช่องมันต้องการเยอะนิดนึงตัว Race ก็จะคุมทั้งหมดเลยครับตัวนี้ก็คุมไปถึง พวงมาลัยถุงแอร์คุมหมดอ่ะก็คือสตาร์ท
แอร์แบ็ก พุชสตาร์ท
สตาร์ท push start อันนี้คือมีแก๊สด้วยนะรถมีแก๊สด้วย LPG นะครับก็เป็นรถเทอร์โบคุม
ใช่
boost solenoid ด้วยปรับ boost ได้จากกล่องนี้เลยนะครับแล้วก็ คือเอาง่ายแทนกล่องเดิมได้เลยแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวว่าจะติดตั้งแล้วเราก็เดี๋ยวเสียบเข้าไปแล้วเดี๋ยวติดตั้งให้ดูว่าเสียบยังไงแล้วก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวก่อนอื่นจะสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทนี่กล่องเดิม อันนี้ยังเป็นกล่องเดิมอยู่นะครับกล่องเรายังไม่ได้ใส่ลองสตาร์ทให้ดูก่อน สตาร์ทได้
ขับได้ปกติอะ
ขับได้ปกติเลย แต่รถเซ็ตเทอร์โบมาทีเนี้ยระบบเดิมเนี่ยมันก็จะ ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ทีเนี้ย บวกถึงท่อทางต่างๆเนี่ยมันถูกดัดแปลงมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น กล่อง standalone เนี่ยก็จะเป็น option ที่ดีกว่าในการจูนนะครับจูนปรับจูนง่ายแล้วก็ real time ได้ด้วยนะครับเพราะเป็นกล่องเดิมเนี่ยเราต้องเป็น reflash เอาอะไรเงี้ยซึ่งก็ใช้เวลาแล้วก็ไม่ได้ละเอียดมากนัก ตัวนี้ก็จะรองรับกับรถเทอร์โบได้ดีกว่าเพราะเราใช้จูนตาม map sensor ซึ่งเราจะมีท่อ map เข้ามาอันนี้เราเดินรอไปแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าติดตั้งได้ง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวจะต่อเข้าไปที่กล่องเลย map ในกล่องเนี่ย ไม่มีเสียงลมอยู่เลย map ในกล่องเนี่ยจะรองรับได้ boost ไปถึง boost ได้3บาร์คือจริงๆเป็น map 4บาร์ แต่ boost ได้จนถึง3บาร์นั่นเองแต่ตอนนี้ boost ไม่น่าถึง boost ได้วันบาร์นิดๆเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ map ในกล่องได้เลยไม่ต้องไปซื้อ MAP sensor แยกนะพอรถเดิมอ่ะไม่มี MAP sensor รุ่นเนี้ยไม่ได้ใช้ MAP sensor รุ่นนี้เป็น Air 4นะครับแต่เราไม่ต้องไปซื้อเราใช้ map ในกล่องได้เลย โอเคทีนี้เราดับรถเดิมก่อนแล้วเดี๋ยวจะลองติดตั้งแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึงครับ เดี๋ยวการติดตั้งครับเราก็ถอดปลั๊กเดิมครับ แต่นี้เรารื้อเก๊ะรอไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดึงปลั๊กกล่องออกมาได้เลย ฟ้าฟับ จะมี4ปลั๊กนะครับสำหรับรุ่นนี้จริงๆเดิมเนี่ยเป็นกล่องเกียร์ออโต้ เพราะฉะนั้นจะเป็น4ปลั๊กแล้วเราก็เสียบมาเข้ากับ สายไฟเรานั่นเท่ากับว่ากล่องเดิมไม่มีแล้วจริงๆคือมีนั่นแหละมีแต่ว่าไม่ได้ทำงานเลย โอเค ตอนนี้ก็ใส่ปลั๊กครบ4ปลั๊กแล้วมองเห็นไหม ไฟให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามี4ปลั๊กซึ่งถอดปลั๊กกล่องเดิมออกนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองนี่เราเสียบอันนี้มีปลั๊กอะไร อันนี้ปลั๊กปรับ boost กับปลั๊ก wideband นะมีปลั๊ก wideband เรามี อันนี้เรามีพวก Lambda Control ด้วยเราต่อ O2 sensor เข้าด้วยนะครับ ซึ่งเป็นในชุดเนี่ยเราในกล่องเนี่ย เราจะสามารถรองรับกับ O2 sensor ได้เลยไม่ต้องไปซื้อโมดูลแยกแล้วก็คือต่อเซนเซอร์เข้าตรงกับกล่องได้เลย เราก็ทำปลั๊กเสริมไว้เอาไว้ไปคุม boost ได้อะไรเงี้ยก็คือเราก็เดินสายไฟไปรอไปที่ solenoid boost ได้เลย ตัวนี้เป็นท่อ MAP sensor เราก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าเสียบออกง่ายเป็นแบบ quick นะครับพอเสียบเข้าไปถ้าเราไม่กดเนี่ยมันก็จะล็อกเลยล็อกแน่นเลย ตัวนี้เป็นเสาบลูทูธตัวนี้ใส่จูนใส่จูนเสียบรอไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะจูนเก็บอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนสปริงมาด้วย โอเคนี่เราก็คือตอนนี้เป็นกล่อง maxxecu แล้วลองสตาร์ทดูอีกทีหนึ่งโอเคหลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับก็เป็นกล่อง maxxecu RACE แล้วตอนนี้เป็นอาการคุมเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเหยียบเบรก สตาร์ท ครับโอเคติดปุ๊บพวงมาลัยเบาด้วยครับพอนิ้วเดียวได้เลย วัดรอบขึ้น มันเราจะใส่แล้ววัดรอบไม่ทำงาน พวงมาลัยหนักอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ใช่เรื่อง นั้นเราก็วัดรอบขึ้นนะครับเบิ้ลได้ แอร์เปิดได้ครับ ปิดได้เปิดได้จะได้ยินเสียงคอมแอร์อยู่ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่ ต๊อก ปิด แล้วก็กล่องเราก็ชดเชยรอบด้วยกล่องเราคุมลิ้นไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้กล่องเราคุมถ้าตัวเครื่องยนต์เราคุมแล้วกล่องเราคุมลิ้นไฟฟ้า VVTi ปั๊มตรงปั๊มติ๊กอะไรเงี้ยก็คือคุมหมดเลย พูดง่ายๆก็คือแทบจะทุกอย่างที่กล่องเดิมคุมเลยรวมถึงเวลาแอร์ทำงานเนี่ยเราก็ชดเชยรอบด้วยงั้นลิ้นก็จะทำงานงั้นขับใช้งานได้เหมือนรถเดิมๆเลยรถปกติเลยครับ โอเค ก็ด้านในก็ประมาณนี้คืออุปกรณ์ทุกอย่างทำงานหมดนะครับไฟ engine ไม่โชว์ด้วย ก็จะเห็นว่าไฟ engine ไม่โชว์
ขอตวงนะเว้ย
เห็นไหมเพราะว่าเราก็คุมไฟ engine นี้ด้วยเหมือนกัน อันนี้เป็น Vios Gen 3นะเราคุมด้วยเพราะว่าถ้ากล่องเรามี error อะไรนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาเหมือน โชว์ error ให้เราปกติก็เดี๋ยวจะไปขึ้น dyno กันเดี๋ยวเราจะดูว่าจูนเป็นไงครับ โอเคเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อน อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า อย่างแรกมีระบบแก๊สด้วย LPG นะครับอันนี้หม้อต้มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะเทอร์โบแน่นอนเห็นอยู่ ตัวเครื่องเนี่ยเราต้องให้เจ้าของไว้นี่เพราะว่า อันนี้เราไม่ได้ทำเครื่องต้องบอกว่าอย่างนี้เราเป็นคนเซตระบบสายไฟแล้วก็ทำสายแล้วก็จูนนะครับเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวให้เจ้าของอธิบายนิดนึง ว่ามีอะไรบ้าง
ครับในส่วนตัวเครื่องนะครับเครื่องก็คือประกอบมาจากช่างพี่ชาญบางบอนครับ เครื่องนี้ก็จะมีลูกแล้วก็ก้านครับ
อือฮึ
แล้วก็ฝาสูบเดิมท่อนบนเดิมหมด แล้วก็มีบล็อกการ์ดครับเท่านี้ส่วนคลัตช์ก็จะมี
อือฮึ
ORC 1 แผ่น เต็ดคลัตช์โกด 1.5 เวครับโมก็ TD04H ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ boost ก็จะประมาณ target ว่าอยากได้เท่าไหร่
boost ก็บาร์หนึ่งครับไม่เกิน
บาร์หนึ่งนะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะจูนนี่สปริงเท่าไหร่
ประมาณนั้น สปริงไม่เกตบาร์หนึ่งครับ
สปริงบาร์หนึ่งแล้ว boost บาร์หนึ่ง
ใช่
<laughs> โอเค
ก็ target ก็ประมาณไม่เกินบาร์สองครับว่ามันประมาณนั้น
โอเคได้ก็ประมาณนั้นอันนี้ก็เรียกกล่องเราก็จะคุม2ระบบด้วยเราคุมทั้งน้ำมันด้วย
ใช่
แล้วพอสวิตช์เป็นแก๊สคุมแก๊สด้วย
ใช่
งั้นเราก็จะปรับจูนในกล่องเราเลยพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็จะ
คือ
control ได้ทั้งน้ำมันทั้งแก๊ส
ใช่
จริงๆก่อนหน้านี้เอาไปใช้งานแล้วนะครับรอบนึง
ใช่
แล้วเป็นไงก็โอเคนะทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วบอกว่าประหยัดด้วยจะบอกว่าบางหลายๆคนอาจจะงงว่าใช้แก๊สมันจะรถเทอร์โบมันจะ
ใช่ใช่ใช่
work ไหม ต้องถามวันนี้เลยคนนี้เป็นต้นแบบหนึ่งสำหรับการใช้แก๊สกับรถเทอร์โบมาตั้งแต่แรกเลย
ก็คือจริงๆอ่ะผมได้รถคันนี้มา4 ปีที่แล้วก็รถ 20,000กว่ากิโลอ่ะ
อืม ครับ
ผมเริ่มต้นก็คือผมมาติดกล่องก่อนอย่างแรกพอติดกล่องปุ๊บรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงอ่ะ
อ่า
เราก็มาเซ็ตโบพอมาเซ็ตโบปุ๊บ
อืม
โอ้ยค่าน้ำมันมันขึ้นอ่ะตอนนั้นอ่ะ เราก็มาติดแก๊ส
อืม
เพราะว่าผมใช้งานวันหนึ่งเนี่ยตก200กิโลไง
อืมคือใช้งานเยอะมากในช่วงนั้นแก๊สแพงเอ้ยน้ำมันแพงด้วยนะ
พอ ใช่ใช่ครับพอตรงนั้นปุ๊บคือผมมองว่าไอ้เครื่อง
เพราะฉะนั้นก็
1NZ เนี่ยอะไหล่มันถูกฝาสูบก็5-6
อืม
พันไม่เกินซึ่ง จริงๆวิ่งแก๊สเนี่ยมันประหยัดกว่าน้ำมันได้ประมาณโลละบาทกว่าเราวิ่งไป6,000โลมันก็คุ้มทุนแล้วครับ
อืม
แล้วพอผมทำไปเนี่ยเครื่องตัวแรกมันก็วิ่งได้ประมาณ250,000กิโล เท่ากับว่าผมประหยัดเงินไปประมาณ250,000
คือตัวแรกที่เซตกันละเราแรกเซตเทอร์โบไปแล้วเนี่ยคือเซตกับเราอันนั้นเราเซตเทอร์โบจะเป็นเครื่องเดิมนะ
ใช่ ใช่เครื่องเดิม
วิ่งไป250,000
250,000เครื่องไม่พังนะครับ
แต่เครื่องไม่ได้พังแต่คือเรื่องคือเซียน
เซียน
<laughs> อยาก up step
เซียน
ไม่ได้พังนะเพราะฉะนั้น
boost 0.4 ไม่พอครับก็เลยแบบ
หลายๆคนกลัวว่าทำไมเซตเทอร์โบแล้วใช้แก๊สกลัวเครื่องพังบางคือจริงๆแล้วถ้าเขาเข้าใจมันก็ไม่ได้พังเสมอไปเอาง่ายๆ
ไม่พัง คื
ก็คือ
อแก๊สมันไม่ได้อันตรายอย่างที่ใครคิดนะครับอันจริงๆเพราะว่าค่าออกเทนมันก็สูงกว่าน้ำมัน
ใช่ใช่ ใช่
มันไม่น็อกแน่นอนนะเนี่ย
มันก็อยู่ที่ความเข้าใจแล้วด้วยการดูแลเครื่องยนต์ด้วยนะครับหลายๆอย่างแล้วก็คือที่บอกถ้ามันดูแลไม่เป็นน้ำมันก็พังเอาง่ายๆ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าอันนี้คือใช้แก๊สเราก็ดูแลมัน แต่นี่จริงๆชุดแก๊สก็ชุดเดิมเลยนะ
ชุดเดิมครับ
ชุดเดิมนะก็คือชุดเดียวเลย
มันชุดแก๊สมันไม่พังเลยครับทางรถสี่ไปมันไม่พังเลยครับ
ใช่ ก็จนถึงรุ่นนี้นี่ก็กี่ปีแล้วนะ
ก็ยังไม่พัง4 ปีครับ
4 ปีกว่าก็ยังไม่พังนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ดูแลตามปกติครับไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่ เราก็ดู
คือ หลายคนถามเฮ้ยผมใช้น้ำมันเครื่องอะไรมันถึงไม่สึกตอบมาง่ายเลยนะปตทธรรมดาเลยครับแกลลอน500ผมก็วิ่ง boost ไหลด้วยบาร์หนึ่งมันก็ไม่พังจริง
คือก่อนหน้านั้นนะอันนั้นคือเราก็จูนใน step ตอนนั้นแล้วก็เป็นเครื่องเดิมมีเทอร์โบ
ๆใช่
boost แต่ตอนนั้น boost ไม่เยอะเท่าไหร่ก็คือจริงๆตอนนั้นใช้ boost 0.4 อาจจะมีอะไรถ้า
0.4 ก็
บางทีไปทำนู่นนี่นั่นก็
เจ้าของรถ ก็เล่นไปเรื่อยครับ
ไปซัดนู่นนี่นั่นก็ไหลไปบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแต่ก็ไม่พังง่ายๆ
หลัก มันก็ไม่พัง
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องซิ่งแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อีก step หนึ่งอะไรก็เดี๋ยวทาให้ดูก็คือเป็น LPG เหมือนเดิมเราก็วิ่งไปแล้วด้วยรอบนี้เห็นบอกว่ากินกิโลเท่าไหร่นะ
1.6 บาทละ1.6 บาทต่อกิโลครับ
1.6 บาทต่อกิโล
แก๊สนะครับ
แก๊ส
แต่ว่าวิ่งบาร์หนึ่งอะครับ
แต่คือขับ boost บาร์หนึ่ง
จุ่มอะ
<laughs> ก็คือจะไม่ต้องถามว่าขับแบบไหนง่ายๆซัดอย่างเดียว
จุ่มอะ เออไม่ต้องถามว่าขับแบบไหนครับ ครับคือ
ก็คือบาท60นะครับก็คือใช้แก๊สแล้วก็ซัดมาแล้วด้วย
ใช่บาท60 ใช่
ก็โอเค
ผมว่ามองว่าถ้า boost บาร์หนึ่งเนี่ยบาท60ประหยัดมากนะถ้าเป็น E20นี่ผม
สำหรับรถ step 200กว่าม้านะ
เกือบ300 ม้าครับ
เกือบ 300ม้า ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้น dyno ตรงที่ว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสปริงขึ้นมา
ใช่ครับ
เป็นสปริงบาร์หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นจูนอีกทีหนึ่ง เราเปิดฟังก์ชัน OBD ในกล่อง MaxxECU เรานะครับ ตัวนี้คือเราเสียบไปเนี่ยเราต่อจากกล่อง MaxxECU เรานะไม่ได้ต่อจากกล่องเดิมเพราะฉะนั้น กล่องเราเนี่ยก็สามารถดูเป็น OBD ได้นะครับ นี่ เราก็สามารถเลือกอุณหภูมิน้ำ short term long term map sensor ความเร็วอะไรเงี้ยดึงขึ้นมาดูได้ โอเคแล้วก็กดโอเค เราก็จะเห็นว่าตรงนี้อุณหภูมิน้ำ83นะครับ ก็จะเห็นว่ามันขึ้นอยู่บน dyno แล้ว82 องศาตรงนี้เห็นนะ คือกล่องเราเนี่ยก็คือเรากำลังจะบอกว่าเราสื่อสารเราคุมที่เครื่องยนต์แล้วเราก็สื่อสารมาที่ตัว body ด้วยนะครับ ก็โดยสมบูรณ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็ยังทำงานโดยปกติ ในมันหมายถึงว่าวันหนึ่งลูกค้าอยากเปลี่ยนสมมติอยากเปลี่ยนเป็น 2ZZ ขึ้นมานะครับเปลี่ยนเครื่อง นั่นก็เท่ากับว่าเปลี่ยนได้เลยทุกอย่างก็ยังทำงานเหมือนเดิมเพราะว่าในส่วนของตรงเนี้ยเราเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะทำได้ก็ต้องเป็นรุ่นๆไปนะครับอันนี้คือเราก็ต้องมาวิจัยแล้วก็ทำมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะไม่ใช่ว่าไอ้โปรโตคอลมันคือมันเรียกว่าในระบบ CAN ในระบบโปรโตคอลของเขาเนี่ยเราก็คือทำมาให้เข้ากับตัว Vios Gen 3ในตัวนี้คันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใน Gen 3คันอื่นเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเราก็จะทำให้ได้ด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่แบบแปลกๆเลยบางคนเป็นรถที่มันไม่เคยเจอก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหรืออาจจะไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องอธิบายไว้ นะครับแต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าในกรณีเราเปลี่ยนเครื่องข้ามพันอย่างเช่นใน Honda อย่างเงี้ย เกิดเปลี่ยนเครื่อง K ลงเพราะฉะนั้นทุกอย่างยังทำงานได้สมบูรณ์อย่างใน Honda เราก็ยังมีทำไปบ้างแล้วนะครับ โอเคอันนี้คืออธิบายคร่าวๆสำหรับ ในกล่อง MaxxECU เพราะฉะนั้นนอกจากกล่องที่ไปคุมตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวเนี่ยเรายังคุม สื่อสารกับระบบอื่น ไปด้วยเลยนั่นเอง ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มากกว่ากล่องจูนน้ำมันไฟนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าการจูนรถคือจูนแค่น้ำมันไฟ ตอนนี้ก็คือแตกต่างกว่านั้นเยอะครับ ปิด อันนี้เปลี่ยนเป็นแก๊ส เปลี่ยนเป็นน้ำมันนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ ก็ใช้สวิตช์เดิมของระบบแก๊สเขานี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าเราก็จูนในระบบทั้งสองระบบด้วย มันจะเข้ามาอยู่ในตารางนี้ด้วยนะครับ ปิดเอาไว้นะครับ
ท่อมันฟาด เพราะท่อมันใหญ่อะ2 นิ้วครึ่งอะ ข้างล่างมันไม่มีพื้นที่ให้ตัวแล้วเออ
เปลี่ยนเลยครับ บาร์สองครับ บาร์สองครับ ตอนนี้แก๊ส low boost กับ high boost นะครับ low boost อยู่ที่285ก็คือบาร์หนึ่ง high boost 1.2 บาร์อยู่ที่303แรงม้าเดี๋ยวต่อไปไปดูน้ำมันกันว่า low boost กับ high boost เป็นไงบ้าง โอเคครับก็หลังจากเสร็จสิ้นการจูนแล้วตอนนี้ก็มาดูกราฟกันนะครับผลก็คือตอนนี้ที่เรา test คือน้ำมัน LPG ก่อน แบบแก๊ส low boost 1 บาร์เนี่ย285ก็คือเส้นนี้นะครับ LPG 1.2 บาร์ก็คือ303น้ำมัน1บาร์298น้ำมันบาร์2ก็319ก็คือตามเส้นนี้เลยเรียงกันมาเลย LPG low boost high boost น้ำมัน low boost น้ำมัน high boost นั้น boost ก็จะเห็นว่าสังเกตก็จะเห็นว่า boost เนี่ย high boost ก็อยู่ 1.17 ก็คือ 1.2 บาร์ ถ้าเส้นล่างก็คือจะเป็น 1 บาร์นะครับจะมี low boost กับ high boost
อืม
ก็ โอเคก็โดยธรรมชาติเนี่ย LPG เนี่ยถ้าเป็นแบบหม้อต้มเนี่ยมันก็จะ แรงม้าจะน้อยกว่าน้ำมันอยู่แล้วประมาณหนึ่งนะครับก็ปกติ
อืม
ก็ประมาณนี้ก็เรียบร้อยดีสมบูรณ์แบบ ก็
ช่วงใช้งานเยอะมากพี่
ใช่ก็นิ้ว boost ก็ช่วงใช้งานได้เลยใช่
วา ยมัน โคตรกว้างกว้างมาก
ตั้งแต่3,500 3-4,000เลย โอเคก็ฝากติดตาม MaxxECU ด้วยนะครับไงก็จะเสร็จสิ้นกับโปรเจกต์ Toyota Vios Gen 3 Plug and Play กับ MaxxECU RACE ครับ ก็คือคุมทั้งระบบเลย ถ้าใครสนใจกล่องก็สอบถามมาได้ในเพจ หรือโทรมาสอบถามก็ได้ หรือติดต่อมาใน Inbox ก็ได้นะครับทั้ง dealer ก็ติดต่อมาได้ หรือใครอยากติดตั้งก็ลองสอบถามมาดูได้ครับ ขอบคุณครับ